สวัสดีค่ะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ วันนี้คงต้องเปิดขออนุญาตเปิดไพ่แบบนี้เหมือนเมื่อวานนะคะ เพราะว่าไม่มีขาตั้งกล้องนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าอยากจะเปิดนะคะ สำหรับคนเกิดวันศุกร์วันนี้เนาะ มาเรามาดูกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะเป็น Two of Wands นะคะ สองไม้เท้าเนาะ สิ่งที่เราเห็นเราตีความเป็นลักษณะของ การ วางแผน การรอคอย อะไรบางอย่างที่ คน วันศุกร์ที่กำลังมองอยู่หรือว่ากำลังคิดที่จะทำอยู่นะคะ เห็นพลังงานของการของการรอคอยเนาะ หรืออาจจะมีอะไรที่แบบมองไปไกลๆรอโอกาสที่จะตัดสินใจหรือว่าทำอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ ใบที่เราทำแบบนี้ดีกว่าเนาะ อย่างนี้ดีกว่า อ่ะ ใบที่สองนะคะเป็น แปดเหรียญนะคะ ใบนี้แปดเหรียญสิ่งที่เรามองเห็นนะคะ เป็นเรื่องของการ ทำงานนะคะ ฝึกฝนฝีมือ ฝึกฝนทักษะของตัวเอง ตั้งหน้าตั้งตา ตั้งใจทำมากๆนะคะ อันนี้ คือ มุ่งมั่นมากๆในการที่จะทำอะไรบางอย่างเนาะ อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับอันนี้ด้วยมั้ง ก็คืออยากจะมีแผนอยากได้อะไรบางอย่าง อยากทำอะไรบางอย่าง คิดถึงอะไรบางอย่าง ก็เลยรู้สึกว่าจะต้อง เอ่อ เพื่อจะได้มาก็ต้องทำงานกับ กับ กับสิ่งนั้นพอสมควรนะคะ ใบที่สามค่ะ เป็นห้าไม้เนาะ Five of Wands ใบนี้เราตีเป็นลักษณะของ มีความ อืม สับสน มีความขัดแย้ง มีความ ไม่ลงรอยกัน ไม่ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ กับ กับเรื่องราวบางอย่างเนาะ อืม ใบนี้นะคะ ส่วนใบสุดท้ายนะคะ เป็น The Magician เนาะ เรา เรา เราสงสัยว่า Five of Wands นี่คืออะไรนะคะ เราเคย เราเลยขอ เราเลยขอเป็น อ่า ไพ่สองใบนะคะ เพิ่มเป็น ไพ่ขยายของห้าดาบนะคะ สิ่งที่ได้ออกมานะคะ ก็คือเป็น Two of Swords อันนี้คือสองดาบนะคะ เรามองเป็นพลังงานเหมือน ไม่ได้มีทางเลือกมากนะตอนนี้ กำลังหาทางออก แต่รู้สึกว่า รู้สึกว่ายังหาทางออกไม่ได้เนาะ ไม่ได้มีทางเลือกมาก จะมองเห็นว่าเหมือน เหมือนตั้งใจจะแบบปิดตาสู้แล้วนะ นี่เรามองเป็นเหมือนนั่งหันหลังอยู่ตรงทะเลนะคะ แล้วก็ยกดาบขึ้นมาสองดาบนะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำนะ ว่าจะจริงๆจะมีอะไรวิ่งเข้ามาเนาะ อันนี้คือเป็นม้าจะวิ่งเข้ามา เหมือนเป็นพลังงานของ สู้นะ แต่ไม่มีทางเลือกแล้ว เหมือน เหมือน เหมือนหลังชนฝาประมาณเนี้ย หลังชนฝาหลังชนทะเลนะ คือพร้อมสู้ แต่ แต่ยังไม่รู้นะคะว่าจะสู้กับอะไร แล้วก็มีเรื่องของ judgment ขึ้นมานะคะ ใบนี้เรามองภาพว่าความเป็นเรื่องของ อ่า เขาเรียกว่าอะไร อาจจะเป็นเรื่องของโชค โชคชะตาที่ ที่ฟ้ากำหนดมา ถ้าเรามีเรื่องของความเชื่อแบบนั้นนะคะ อืม ถ้าตีรวมนะคะ ตีรวม สี่ ใบนี้กับไพ่ขยายของตัว ห้า ไม้เนี่ย เรามองภาพว่าคนวันศุกร์เนี่ย เหมือนอยากทำอะไรบางอย่าง จริงๆมีแผนนะ มองเห็นนะ เหมือนมอง เหมือนรู้ว่าอยากทำอะไรบางอย่าง อยากได้อะไรบางอย่าง แต่ว่ามันยังเป็นขั้นตอนของการวางแผนนะ ยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ซึ่งพอยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไงที่ชัดเจน แต่เขาก็ทำนะ แต่คนวันศุกร์เนี่ยก็ทำ ทำ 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 ทำงานพยายามฝึกฝนตัวเองไปเรื่อยๆ โน่นนี่นั่นเพื่อที่จะให้ได้สิ่งนี้มา แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยยังก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ไปไหนมาไหนสักที มันยังหาทางออกไม่ได้ ยังมีความขัดแย้งอยู่ ยังมีความไม่เข้าใจ ยังไม่มีเป้าหมาย ยังไม่ คือพูดง่ายๆว่าทางออกมันยังไม่ชัดเจนเนาะ ส่วนใบนี้เนี่ยเรามองว่าเป็นเรื่องของภายในใจของ ของคนวันศุกร์นะ ที่รู้สึกว่า โอ๊ยเนี่ยก็ทำมาเยอะแล้วนะ พยายามแล้วนะ แต่ทำไมถึงไม่ได้สักทีเนี่ย ใบนี้เนาะ ทำไมถึงไม่เห็นผลสักที ตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะ หลังชนฝาแล้วนะ ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วนะ เอ๊ะ หรือว่ามันเป็นเรื่องของโชคชะตาหรือเปล่า อยากให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงๆเนาะ อันนี้คือเหมือนคนวันศุกร์คิดแบบนี้นะ ตอนนี้ คือจริงเราเองก็ไม่รู้เนาะว่าไพ่ไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวคนวันศุกร์ก็ไปดูบริบทของตัวเองดูนะคะว่าใช่หรือเปล่าเนาะ คือเหมือนกำลังหาทางออกอะไรบางอย่างอยู่นะคะ ซึ่งแลดูเหมือนมันเป็นทางออกที่ ที่คนวันศุกร์รู้สึกว่าโอ้ยมัน มัน มัน มันหาทางออกยากจัง น่าจะเป็นเรื่องของโชคชะตาหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะ ทีนี้ไพ่ใบสรุปส่งท้ายเนาะ เราต้องขอโทษจริงๆนะทุกคน คือเอ่อไม่มีขาตั้งกล้อง อ่ะ ใบไพ่สรุปส่งท้ายนะคะ เป็น เป็นไพ่นะคะ เป็น Page of Swords นะคะ เป็นเราตีความเป็น อ่า เป็นการแนะนำของไพ่มากกว่านะคะว่าอย่าท้อแท้เนาะ ให้มีความตั้งมั่น จงเชื่อมั่นในสิ่งที่ ที่ตัวเองวางแผน จงเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ เด็ดเดี่ยว สู้ประมาณนั้นนะคะ อย่ายอมแพ้ อันนี้คือคิดว่าเป็น เป็น เป็น เป็นไพ่ที่ ที่ทาง อ่า ไพ่ใบนี้นะคะ อยากแนะนำเนาะ อย่ายอมแพ้นะคะ คนวันศุกร์ เดี๋ยวเรา เราก็สงสัยเหมือนกันเนาะ คือเดี๋ยววันนี้จะแอบเปิดเพิ่มนิดหน่อยนะคะ แต่เดี๋ยวขอสับไพ่ก่อน เดี๋ยวอาจจะต้องต่อวิดีโอนะวันนี้นะ แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ สับไพ่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ดึงพลังงานออกมาเป็นสองใบนะคะ ใบทางขวานะคะ ก็จะมีหินสีดำนะคะ เป็นทางเลือก อันทางที่หนึ่งนะคะ ของคนเกิดวันศุกร์เนาะ แล้วก็อันนี้เราเลือกมาให้เป็นทางเลือกอันที่สองของคนเกิดวันศุกร์นะคะ ก็ลองให้ เอ่อก่อนเปิดไพ่นะคะ ให้ ให้ ให้คนวันศุกร์นะคะ ลองนึกถึงทางเลือกที่ตัวเองมือมีอยู่สองทางตอนนี้ว่าให้เลือกเป็นทางเลือกที่หนึ่งเป็น เป็น เป็น เป็นด้านนี้นะคะ ทางเลือกที่สองเป็นด้านนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะว่าถ้าเราเปิดไพ่ขึ้นมาเนี่ย แต่ แต่ละทางเลือกเนี่ยทิศทางของพลังงานจากสิ่งที่เราเลือกมันเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ทางเลือกที่หนึ่งนะคะ คิดไว้ในใจ อันนี้ทางเลือกที่สองนะคะ ที่คิดไว้ในใจมาดูกันนะคะ ทางเลือกที่หนึ่งค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น ว้าว The Star ค่ะ The Star เนาะ ก็ เอ่อ ดีค่ะ เป็น เป็นทิศทางพลังงานที่มีแนวโน้มนะคะ ที่จะให้เห็นแสงสว่างได้นะคะ ถ้าเกิดเราเลือกเส้นทางนี้นะคะ เลือกทางเรื่องนี้ว่างั้นเถอะก็มีโอกาสดูดี มีความหวัง มีโอกาสที่จะ แก้ปัญหาได้ มีโอกาสเห็นแสงสว่างนะคะ ในทางที่ดีเนาะ มา ใบที่สอง อันนี้คือกองที่สองคือ อ่ะ เป็นสามดาบนะคะ หากเลือกทางเลือกที่สองนะคะ ก็มีโอกาสนะคะ ที่จะทำให้ อืม ไม่สบายใจ พูดง่ายๆว่าไม่เป็นที่น่าพอใจ ผลลัพธ์อาจจะเป็น อาจจะไม่เป็นที่น่าพอใจ ประมาณแบบนี้นะคะ ก็ อืม ลองเปิดให้ดูนะคะ ว่า ว่าทางเลือกเป็นยังไงบ้าง ถ้า ถ้าทาง ถ้าไปเลือกทางเลือกที่หนึ่งนะคะ ก็จะ อ่า ดูดีนะคะ มีความหวังที่จะทำให้เห็นแสงสว่างที่จะแก้ปัญหาได้ ถ้าเป็นทางเลือกที่สอง แลดูจะทำให้ อ่า ไม่สบายใจนะคะ ยัง ยังผลลัพธ์ยังไม่ ไม่ ไม่เป็นที่น่าพอใจว่างั้นเถอะนะ โอเค ตามนี้นะคะ คนวันศุกร์ค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ